สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที Esport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนชาว CompleteTV ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ก็แน่นอนวางอยู่ตรงนี้มันคือการ์ดจอนะครับสำหรับการทำงานระดับ workstation นั่นเองนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันก็เคยมีการออกมาแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเปลี่ยนในซีรีส์ใหม่ด้านหน้าก็คือเปลี่ยนเป็นตัว M แต่ก่อนก็เป็นพวก เค ห้าพัน เค หกพัน ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น M ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า เป็นตัวชิปที่ใหม่กว่า แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากความแรงของเขาเนี่ยยังกินไฟน้อยลงนะครับ มีชิปประมวลผลที่ตัวใหม่กว่า แล้วตัวนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นการทำทำเรื่องของหน้าตาให้มันดูใหญ่ขึ้นไฮโซขึ้นนะครับ เรียกง่ายว่าดูดีขึ้น เมื่อเวลาเอาไปใส่เครื่องแล้วเนี่ยมันจะดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าตามันดูหล่อเหลามากมากกว่าเดิมเยอะเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวกล่องของน้องก่อน ตัวกล่องมาในโทนเดิมครับ Quadro M ห้าพัน นะ ด้านหน้าก็เป็นรูปของตัวการ์ดนะครับ เป็นแบบ reference card ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากมายนะ จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ตัวนี้ครับ เขาจะมีเขียนไว้นิดหน่อยนะฮะ เป็นแปดจิก จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ สองร้อย ไม่ใช่ สองร้อย สองพันสี่สิบแปด NVIDIA CUDA Core มีแปลว่ามี CUDA Core สองพันสี่สิบแปด นะครับ เป็น Memory สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ ก็ประมาณนี้ที่เหลือก็เป็นฟีเจอร์ของทาง NVIDIA เองนะครับ ในกล่องมีอะไรให้บ้าง ก็เดี๋ยวเราเปิดดูอีกทีนึง รองรับต่างๆครับ ทั้ง Intel Core ไอ ห้า ไอ เซเว่น Xeon นะครับ ต่างๆ เอ เอ็ม ดี ก็รองรับทั้งหมดนะฮะ ก็แน่นอนว่าคล้ายๆของเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ เป็นสถาปัตยกรรมตัวใหม่นะครับ จี พี ยู ใช้ Maxwell อ่า สองศูนย์สี่ จี เอ็ม สองศูนย์สี่ ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นรหัสเดียวกับพวกตระกูล Titan นะครับ หรือว่า GeForce เก้าร้อย Series นะครับ ซึ่งด้านหลังก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ ก็จะบอกว่ารองรับ โฟร์ เค นะครับแปดจิกนะครับ เป็น Ultra Fast Memory นะครับ ก็เรามาดูตัวกล่องกันฮึบตัวกล่องเปิดออกมาเมื่อกี้อย่างที่บอกมันจะมีตัวการ์ดใส่มากับซองซองอย่างนี้ แล้วก็มีสายแปลงครับ อันนี้จะเป็นสายแปลง DisplayPort นะครับ ให้เป็น ดี วี ไอ ซึ่งเขาจะให้มาสองเส้นนะฮะ อีก สาม ส่วนที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นตัว Molex นะครับ แปลงเป็นไฟเลี้ยงให้เขา หก pin ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดสเตอริโอนะครับ ใช้งานร่วมกับ ทรี ดี ต่างๆ แล้วก็หัวแปลง ดี วี ไอ to วี จี เอ นะครับ ให้มาด้วย ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี driver คู่มือการใช้งานแผ่น warranty ต่างๆ แผ่นประกันนะฮะ มาดูตัวการ์ดกันดีกว่า ซึ่งตัวการ์ดอย่างที่บอกเห็นหน้าตาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว มันเหมือน มันเหมือนการ์ดที่ เหมือนการ์ดเกมอะเป็น reference card body เป็นพลาสติกครับ ซึ่งตัวอย่างพวกตระกูลไททันต่างๆที่เป็น reference card แนวเนี้ย มันจะเป็นอลูนะครับ เป็นโลหะอย่างดีเลย อันนี้เป็นพลาสติกหมดเลย ขอให้ฟังแบบอ่ะ เสียงพลาสติก ด้านบนมีโลโก้ของ Quadro อยู่นะครับ ลักษณะของสีสันเขาแบ่งแยกชัดเจนเลยนะครับ นี้มีสีเขียวก็แบบว่าออกแนวเป็น workstation นะครับ ให้ดูการทำงานที่มันดูไฮโซนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนปกติมันจะเป็นใสๆเนาะ เป็นใสๆแล้วเห็น sink ด้านใน แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น น่าจะเป็นแบบเงาๆอ่ะ นี่ เป็นพลาสติกเงา แกะให้ดูนิดนึง นี่นะครับ ดำเงานะ ไม่ใส พัดลมมีหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นตัวเดียวกันกับพวก reference card รุ่นใหญ่แหละ และปกติแล้วเนี่ยจะออกลมจะออกด้านท้ายการ์ดด้วยตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีปิดทึบเลยนะฮะ จะออกฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ จบไปกับด้านหน้า ส่วนด้านบน ด้านบนก็ปิดทึบ จะมีช่องตรงนี้ อ่า ช่วยระบายความร้อนด้วย แล้วก็จะมีเหมือนกับตัวพอร์ต เอส แอล ไอ นี่ครับ เอส แอล ไอ อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว sink ซึ่งเอาไว้ใช้งานกับชุดภายนอกนะครับของของตัวการ์ดนั่นเอง เวลาทำงานร่วมกันกับอุปกรณ์ภายนอกตัว sink ของการ์ด นี่ก็เป็นชุดของสเตอริโอที่ใช้ร่วมกับที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะฮะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไร มีช่องการใช้งานอยู่ ด้านหลังครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงใช้ในรูปแบบ หก pin หนึ่งชุด ก็ประมาณนี้ ทีนี้ครับ มีเรื่องน่าตกใจนิดนึง ก็คือด้านหลังครับ <laughs> การ์ดมีแค่นี้เอง แต่ sink ยาวมานี่เลย ด้านหลังครับตรงนี้ ตัวฐานอะง่ายๆว่าตัวฐานเขา sink เขาจะแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นบนเป็นพลาสติก ชั้นล่างตรงนี้เป็น เป็นเหมือนโลหะ เป็นอลูมิเนียมนะต้องบอกเป็นอลูมิเนียม นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน มีโลโก้ของ NVIDIA อยู่ การ์ดมีแค่นี้เอง การ์ดสั้นๆเล็กๆ แน่นอนว่าประหยัดไฟด้วย ตรงนี้เขาบอกว่ากินไฟอยู่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ นี่ครับ วาง memory อยู่ แปด ตัวด้วยกัน แปดจิก พี ซี บี ครับยังคงเป็นสีเขียวเหมือนเดิม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเพื่อ ให้รู้ว่าเป็น Quadro หรือว่าเป็นแบบการ์ดเขียวหรือว่า ไม่อยากลง พี ซี บี ดำนะฮะ ถ้าเป็นสีดำจะสวยกว่านี้ นะครับ คนเน้นทำงานไม่ค่อยไม่ค่อย ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังครับ พอร์ตการเชื่อมต่อออกจอแสดงผล Display Port ครับ อยู่แถบล่างทั้งหมดเลย สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ จะไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้วก็จะมี ดี วี ไอ อยู่นี้ หนึ่ง พอร์ต ก็ประมาณนี้ครับกับตัวการ์ด ซึ่งเดี๋ยวเรา ไปชมผล test กันนะครับ ซึ่งเรามีการ test ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟผล test ให้ เดี๋ยวไปชมผล test กันครับ เป็นยังไงบ้างครับกับผลการทดสอบนะฮะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการ์ดระดับเกือบ advance แล้วเนาะเกือบสูง ซึ่งการทำงานครับ ต้องบอกว่ามันมันก็เหมาะสำหรับคนทำงานนะเนาะใครที่สนใจครับ ก็ติดต่อไปได้ที่ Deva Natural นะฮะเขามีวางจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นตัวแทนนำเข้ามาขายในประเทศไทย มีอีกหลายรุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันเลยนะฮะสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน CompleteTV นะครับ จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ติดตามผลการทดสอบได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Deva Natural นะครับ ที่นำตัว M ห้าพัน นะครับ Quadro M ห้าพัน ตัวนี้มาให้เราทำการทดสอบกันด้วยในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ